สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ออยจะชวนทุกคนนะคะทำไส้กรอกแบบไม่ต้องง้อไส้เลยนะคะ ทุกคนเนาะอัตราส่วนผสมแม่ออยเขียนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าหมูสับเนี่ยแม่ออยแนะนำว่าให้ผสมกับมันหมูด้วยนะคะ หมูเราจะได้นุ่มนะคะ พอดีว่าแม่ออยไม่มีมันหมูนะคะแม่ออยก็ใส่เฉพาะหมูสับนะคะ มันก็เลยจะออกแข็งนิดนึงค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหมูมันหมูนะคะ ก็สับใส่ลงไปด้วยนะคะ หมูของเราจะได้นิ่มยิ่งขึ้นอีกนะคะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้แม่ออยใช้ชุดไส้กรอกอีสานนะคะ ผสมลงไปด้วยเนาะหนึ่งชุดค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้ไส้กรอกของเราเนี่ยมันเอ่อเปรี้ยวเร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าแม่ออยอยู่ในเขตเมืองหนาวเนาะ แดดจะไม่ค่อยมีแล้วก็อากาศหนาวหิมะตกแบบนี้ค่ะ แม่ออยก็เลยใช้ตัวช่วยตัวนี้ลงไปหนึ่งชุดค่ะทุกคน ก็ใส่ผสมรวมกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะทุกคน วันนี้แม่ออยใช้ที่ตีมือนะคะ ตีให้เขาเข้ากันค่ะ ตีให้เขาเหนียวอะค่ะทุกคนเนาะ จะได้จับเป็นก้อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะผสมเข้ากันดีแล้ว ทุกคนก็มาปั้นก้อนขนาดที่ชอบได้เลยนะคะ หนาบางตามชอบได้เลยค่ะ พอเราปั้นเป็นก้อนเรียงกันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะแม่ออยจะใช้พลาสติกแรปค่ะ คลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้มันอบอะค่ะทุกคนให้มันร้อนนะคะ ให้มันอุ่นนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าที่นี่อ่ะมันไม่ร้อนไงทุกคน อากาศมันหนาวแม่ออยก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ใช้พลาสติกแรปนะคะ คลุมเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะ พอคลุมพลาสติกแรปแล้ว แม่ออยก็จะใช้ผ้านะคะคลุมอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน อบเอาไว้ค่ะ เขาจะได้แบบว่าเปรี้ยวเร็วๆนั่นเองค่ะทุกคน ไส้กรอกอีสานของเราวันที่สองค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันแรกนะคะแม่ออยอ่ะแอบเอาไปลองชิมแล้วนะคะ ปรากฏว่าอร่อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เปรี้ยวถูกใจนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยววันเดียวก็ทานได้แล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราวันนี้แม่ออยจะเอามาทอดนะคะ เอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่สองเนี่ย อ่า ไส้กรอกอีสานของเราเนี่ยจะเปรี้ยวหรือยัง เปิดถุงพลาสติกออกมาค่ะทุกคนกลิ่นแบบว่าใช่เลยค่ะทุกคนไส้กรอกอีสานของเราดีๆนี่เองค่ะถึงจะไม่มีไส้นะแต่ว่าเราก็สามารถทำทานได้นะเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนนะคะทุกคนเนาะแม่ออยแนะนำเลยนะเพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ แม่ออยลองแล้วแต่ว่าอันนี้คือวันที่สองค่ะทุกคนนี่ ลักษณะของเอ่อไส้กรอกของเราพอหยิบแล้วนะคะเขาจะแข็งๆนุ่มๆนิดนึงนะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะหน้าตาเขาจะแห้งออกมาแบบนี้ค่ะก็ไม่ถึงกับแห้งมากนะทุกคนก็ยังฉ่ำๆอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าสองวันเนี่ยกำลังเปรี้ยวกำลังดีนะคะถ้าเกิดใครไม่ชอบเปรี้ยวก็วันเดียวก็ทานได้แล้วนะคะทุกคนออกมาหน้าตาแบบว่าน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันนะคะเอ้ยเดี๋ยวเราไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะทุกคน แม่ออยจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะใช้ไฟนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบองศาค่ะทุกคน สิบห้านาทีค่ะแล้วก็เอามาดูเนาะว่ามันสุกหรือยังถ้ายังไม่สุกก็เอาเข้าไปอบใหม่จนกว่าจะสุกค่ะทุกคนนะ ไส้กรอกอีสานแบบไม่ง้อไส้ของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนออกมาแบบว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะแม่ออยก็เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนหลายๆคนชอบมาถามแม่ออยว่าไส้หมูซื้อที่ไหนได้ที่ไหนที่เมืองไทยก็เช่นกันนะคะก็จะมีมาถามแม่ออยอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะไม่มีไส้หมูเราก็สามารถทำไส้กรอกอีสานกินแบบอร่อยๆได้นะคะทุกคนวันนี้แม่ออยต้องขอตัวไปก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ออยด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ